ไม่เอาปืนเอาลูกออก ทำหนึ่งนัดหนึ่งครั้ง แต่ยิงสองตัวปึ้ง มันอยู่ไหม ปึ้ง
อ๋อเข้าใจ
ฝึกการขึ้นลำ ใช่ ทีนี้บีบเป้าให้เล็กลง แต่เป้ามันยาวขึ้นแต่บีบเป้าเนื้อที่ให้เล็กลงให้ผอมลงเพราะกล้องก็ยิงแถวนี้แล้วเนี่ยยิงเสาจำได้ไหม
ครับ
อ้าว ดูที่เป้าไว้เล็งไปที่วงกลมนั่นแหละ ตั้งใจ ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ไม่ต้องรีบเก็บปืนนิ่งสวย ใช้ได้ ตัวต่อไป ต่อเนื่อง นี่เป็นมันให้ยิงลัดไม่ให้ยิงแผ่น อยู่ที่อยู่ที่ไปก่อนสวย ใช้ได้เคลียร์ ยิงเสร็จแล้วอย่ารีบเก็บปืน ครั้งต่อไป สองเป้าเลยปึ้งปึ้ง มาตามมา สองตัวนี้ ยิงแล้วผ่านเลยนะไม่รอมันล้มถูกต้องไม่ต้องรอเป้าล้ม
ยิงแล้วผ่านเลย ครับตั้งเลย
ยิงปึ้งปึ้ง
ผ่านเลย
ผ่านเลยไม่รอเป้าล้ม นะครับ
ครับผม
เพราะเรามั่นใจว่าโดน เรามั่นใจว่าโดนไม่ต้องรอให้เป้าล้ม